สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ปุ๋ยทุเรียนจำรัสนะครับวันนี้วันที่สิบ มีนาคมหกห้านะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องเรื่องพริกนะครับผม ผมจะให้มาดูพริกที่ผมปลูกไว้แล้วก็ปลูกไว้ที่สวนเดี๋ยวผมจะพาไปที่ที่แปลงสาธิต ปลูกพริกสี่ร้อยกว่าต้นแล้วก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้วัวสดหมักนะครับแล้วก็หมักกับน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ผสมกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ผมจะให้ดูที่บ้านก่อนเพราะว่านี่ครับ อันนี้คือ ไม่ใช่ใบยี่หร่านะครับมาดูใกล้เนี่ย ใบเท่าฝ่ามือเลยเนี่ย มาดูใบเนี้ย นี่ครับผมนี่ อันนี้คือต้นพริกนะครับผมต้นพริกเห็นเห็นเห็นเม็ดพริกไหมครับเนี่ย เม็ดพริกไหมเนี่ยเม็ดดอกพริก ไม่ใช่ใบ ไม่ใช่ใบ ใบยี่หร่าที่รสร้อนแรง นอกจากพริกเผ็ดแล้วก็ยังมีใบ ที่เข้ากับเครื่องเครื่องแกงเครื่องอะไรต่างๆใบยี่หร่า มันไม่เผ็ดแต่มันร้อนนะครับผม ดับกลิ่นคาวกลิ่นอะไรต่างๆหลายคนที่เข้ามาบ้านผมเขานึกว่าตอนแรกๆยังไม่เป็นเม็ดเป็นอะไรนะครับเขาคิดว่าเป็นใบยี่หร่าไม่ใช่นะครับนี่คือต้นพริกนะครับนี่คือพริกคนภาคใต้ที่เขาชอบนิยมกินกันนะครับผมเนี่ย ต้นพริกเนี่ย นอกจากพริกขี้หนูแล้วก็มีพริกชนิดนี้ที่เขาชอบกินมันเผ็ดนะครับมันเผ็ดแรง ตอนนี้ผมให้มาดูใบนะครับ อันนี้เป็นการดูแลใกล้ใกล้ชิดหน่อยเพราะอยู่อยู่ที่บ้านนะครับผมนี่ใบขนาดนี้ใบเท่าฝ่ามือ นี่หลายใบนะครับเนี่ย อันนี้ใบใหญ่ เนี่ย ฝ่ามือผมเนี่ยฝ่ามือผมเนี่ย ใบขนาดนี้เลย มันมีอยู่สองสามต้นนี้ผมเอามาปลูกลงกระถางนะครับผม ใบบนก็เล็กใบล่างใหญ่ ใบใหญ่นะครับอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ นี่นะครับ นี่ต้นเล็กต้นเล็กต้นเล็ก ใบก็ประมาณฝ่ามือหนึ่ง มันสมบูรณ์นะครับมันสมบูรณ์เนี่ย อันนี้มันใกล้ชิดได้โดนน้ำโดนปุ๋ยอะไรมันใกล้ชิดหน่อย เพราะรดน้ำทุกวันนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวัน อันนี้ผมก็จะมาเล่า เล่าเล่าเรียกว่าคุณภาพ คุณภาพปุ๋ยน้ำหมักนะครับ น้ำหมัก น้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ผสมไตรโคเดอร์มาขี้วัวนะครับเนี่ย มันทำให้ใบเขาเรียกว่าบ้าใบเลยครับเนี่ย พริก ไม่เห็น ถ้าพริกชนิดนี้ถ้าใครดูแลดีๆใส่ปุ๋ยดีๆนะครับมันจะใบใหญ่ลักษณะนี้ไม่ใช่ว่า พริกที่ผมปลูกนะครับ ไม่ คนอื่นปลูกก็เหมือนกันนะครับผม ปลูกเหมือนกันนี่เม็ด กำลังเป็นเม็ดเป็นลูก นี่ก็เมล็ดพริกนะครับ อันนี้มันอยู่ใกล้บ้าน ผมดูแลเช้าเย็นเช้าเย็น คือดูแลทั่วถึงตรงนี้มันก็เลย สมบูรณ์ต้นใหญ่ปลูกในกระถางไม่ได้ลงดินก็สมบูรณ์เอานี้ใส่เฉพาะ ใส่เฉพาะ ขี้วัวสดหมักนะครับ ผสมน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ผสมไตรโคเดอร์มานะครับผม อันนี้คือที่ปลูกดินสมบูรณ์ที่อยู่ในกระถางนะครับ อยู่ในกระถางไม่ได้ลงดินนะครับแต่การใส่ปุ๋ยดูแลอะไรดีนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวผม ผมจะให้ไปดูที่แปลงที่ผมสาธิตปลูกพริกสี่ร้อยกว่าต้นอีกทีหนึ่งว่า ว่าที่ผมปลูกตรงนั้นเป็นดินที่ไม่สมบูรณ์ ดินชั้นใต้ดินขุดขึ้นมาขุดขึ้นมาแล้วก็มาปลูกพริกนะครับผมว่าคุณภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามที่สวนอีกทีนะครับ นี้ผมจะมา รีวิวเรื่องพริกนะครับเนี่ยดู พริก พริกที่ผมปลูกตั้งแต่เดือนเดือนธันวาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าธันวาปีที่แล้วนะครับปี หกสี่นะครับที่ว่าผมจะปลูกพริก ปลูกพริกเพื่อทดลองปุ๋ยว่าปุ๋ยขี้วัวสด ปุ๋ยหมักนะครับขี้วัวสด หมักน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ผสมกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาตรงนี้แล้วผมมาทดลองกับพริกว่าพริกมันอ่อนไหวต่อโรคว่าเป็นเชื้อลงเชื้อราอะไรตรงนี้ว่า ราไตรโคเดอร์มาดูปุ๋ยเนี่ย เนี่ยครับสีเขียวเนี่ยคือคุณภาพปุ๋ยนะครับออกสีเขียว คือน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ขี้วงขี้วัวเนี่ย ขี้วัวลักษณะนี้ คือตอนนี้ผมปลูกพริกอยู่สี่ร้อยต้นผมปลูกมาได้ตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือน มกรามกรามกรากุมภา ตอนนี้เดือนมีนาวันนี้วันที่สิบ วันที่สิบมีนาคมปีหกห้านะครับผมอันนี้ประมาณเกือบสองเดือนกว่าแล้ว ประมาณสักสองเดือนสิบห้าวันสองเดือนครึ่งแล้วครับตอนนี้ต้นต้นพริกผมตั้งแต่ปลูกมานี่เห็นไหมครับต้นเล็ก อันนี้ก็แตกกิ่งแตกอะไรสมบูรณ์ เป็นเมล็ดแล้วครับดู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 เนี่ย ดูเมล็ด เท่านิ้วมือเลยอันนี้เป็นพริกภาคอีสานนะครับ เขาเรียกว่าพริกขี้หนูชี้ฟ้าเอากลับมาดูอธิบาย คือตรงนี้พริกพริกประเภทนี้คนคนใต้เขาไม่ชอบทานนะครับผม เขาว่าเผ็ด มันไม่จี๊ด ไม่แซ่บนะครับเขาว่าไม่แซ่บเผ็ดไม่พอคนใต้เขากินเผ็ดมากครับเขากินพริกขี้หนู พริกขี้นกพริกขี้หนูที่เผ็ดเม็ดเล็กๆเผ็ดถึงใจอันนี้เขาว่าเผ็ดแล้วไม่ถึงใจนะครับ รสชาติมันเขาเรียกว่าไม่อร่อยเผ็ดไม่อร่อยอันนี้เป็นพริกของภาคภาคเหนือภาคเหนือภาคอีสานปลูกนี้เขาชอบกินพริกแบบนี้พริกเม็ดใหญ่นะครับผม แต่ภาคใต้เขาไม่ชอบ ผมก็เลยคิดว่ามาปลูกพริกชนิดนี้ ปลูกผิดแล้ว มันก็จริงนะครับพอไปถามแม่ค้าเขาว่า เขารับอยู่ถ้าเม็ดเขียวๆแบบนี้ดู เม็ดเขียวเนี่ยโล โลละโลละสี่สิบบาทนะถ้าถ้าเขียวนี้ถ้าถ้าสีแดงนะครับถ้าสีแดงออกแดงเป็นลักษณะนี้ จะโลละห้าสิบบาทนะครับผม แต่ถ้าพริกพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูเม็ดเล็กนั้น ตอนนี้ก็โลละร้อยกว่าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแต่ถ้าผมเปรียบเทียบเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กแล้วหนึ่งโล หนึ่งโล หนึ่งโลห้าสิบบาท ผมว่ามันเม็ดใหญ่มันก็เก็บไม่เยอะแต่ถ้าเม็ดเล็ก หนึ่งโลหนึ่งร้อยบาทมันก็เก็บเยอะครับ ผมก็ว่ามันมันก็ราคาเท่าๆกันเพราะว่า เก็บไม่กี่ลูกมันก็เก็บไม่กี่ลูกก็ได้โลแล้วแต่เม็ดเล็กเก็บหลายลูกกว่าจะได้โลหนึ่ง ผมมามาชั่งน้ำหนักกันแล้วก็มันก็ใกล้เคียงกันนะครับผมโอเคนะครับห้าสิบบาทนี้ก็แม่ค้าบอกว่ามีเท่าไหร่รับหมดนะครับ เอาเข้าเรื่องปุ๋ยเราดีกว่าตอนนี้ผมมาลดน้ำดินแห้งลักษณะนี้ ขออนุญาต ดินแห้งลักษณะนี้เนี่ย อันนี้ฝนตกมาอาทิตย์นี้สองอาทิตย์แล้วตกบ้างหยุดบ้างนะครับ ก็ลดบ้างไม่ลดบ้างตอนนี้ผมมาดูว่าพริกผมมันเป็นโรคไหม ผมยังไม่เห็นคือ แต่ละต้น ดูทรงพงทรงพุ่มสวยงาม แต่กิ่งกำลังเริ่มแตกกิ่งนะครับ แตกกิ่งแตกกิ่งก้าน คือกิ่งก้านสาขา อันนี้คือเขาเรียกว่า ขี้วัวนะครับคุณภาพขี้วัว ก็ พริกเม็ดพริกแววนะครับเป็นโรคเป็นอะไรผมผมเดินหาที่มันเป็นโรค ที่มันเน่า มันเน่ามันอะไรมันไม่มีนะครับผมแสดงว่า คุณภาพปุ๋ยนี้มันก็คือ ผมว่าใช้ได้นะครับ สามารถรักษาพวกโรคโรคเน่าของพริกขนาดช่วง ช่วงฝนตกช่วงนี้นะครับฝนตกอยู่ประมาณ สาม สองสามอาทิตย์ติดต่อกันแล้วครับตกบ้างหยุดบ้างตกบ้างหยุดบ้างแต่ก็ไม่แรงนะครับผม ตอนนี้ก็ ผมเข้ามาดูพริกผมว่ามันเป็นยังไงบ้างมันเป็นโรคเกิดอะไรขึ้นไหม ผมก็จะใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยผมปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ หมักนะครับขี้วัวสดหมักน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ผสมกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาตรงนี้แล้วก็ผมก็เอาฉีดพ่นทางใบก็คือใช้ ใช้น้ำหมักปลาทะเลผสมกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาแล้วก็มาฉีดพ่นทางใบอีกทีหนึ่งแล้วก็ ให้ ทางดิน โดยการ เอา น้ำหมักปลาทะเลผสม กับน้ำเข้มข้นนะครับผมแล้วก็ผสมกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาเอามาลดทาง ทางดินนะครับ ทางดินเดือนละครั้งมันก็เป็นปุ๋ยน้ำชนิดหนึ่ง คือ เอาเอามาใส่เพิ่มนอกจากขี้วัวแล้วนะครับผมเนี่ยใบพริกผมก็ไม่มีเหลืองไม่มีอะไรนะครับเขียว เขียวใบเขียวสดแต่ทรงพุ่มมันมัน มันยังเล็กอยู่นะครับนี่ สองเดือนสองเดือนกับสิบกว่าวันนะครับผม สองเดือนกับสิบกว่าวัน นี่คุณภาพปุ๋ย คุณภาพปุ๋ยนี่คุณคือคุณภาพปุ๋ยปุ๋ยหมัก ขี้วัวสด หมักผสมน้ำหมักปลาทะเลนะครับเนี่ยดินแบบนี้ดินที่ไม่มีปุ๋ยดิน เขาเรียกดินลูกรังพูดง่ายเป็นดินลูกรังแข็งดินเหนียว ที่ขุดมาจากจากบ่อตรงนี้นะครับ เนี่ยขุดบ่อ ขุดบ่อใช้น้ำเลี้ยงปงเลี้ยงปลาขุดมาแล้วก็เอาดินมาถมไว้ ในกองนี้ ขยายออก เป็นดินชั้นใต้ดินที่ไม่มีปุ๋ยนะครับผมก็ลองออกมาทดลองมาปลูกพริกตรงนี้กับคุณภาพปุ๋ยผมนะครับผม มาดูคุณภาพปุ๋ย ผมว่ามันได้ผลนะครับผมว่าปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยขี้วัวผมเนี่ยสามารถทำให้ต้นพริกดินที่ไม่มีปุ๋ยดินเหนียว ดินเหนียวลูกรังดินแข็งตรงนี้ ทำให้พริกออกเม็ด ออกเม็ดนะครับออกดอกออกลูกได้ ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ ตอนนี้ก็ เก็บไปขายแล้ว ได้ก็ไม่ถึงโลสองโลเพราะว่ามันมันมันสุกมันสุกนิดเดียว มันสุกรุ่นแรกๆที่เกิด เกิดเขาเรียกว่าเพิ่งเกิดต้นละ ไม่เกินห้าดอกสิบดอกนะครับตรงนี้ไปขายก็ตอนนี้ก็ไปขายกับ ภรรยาผมไปขายที่โรงพยาบาลก็จับมัดมือชกกับคนนั้นคนนี้บ้างครอบครัวที่เขาทำกับข้าวกันก็ เอา ถุงละสิบบาทยี่สิบบาทตรงนี้ครับ ก็ ถ้าถ้าเยอะออกเยอะเป็นหลายโลสิบโลยี่สิบโลตรงนี้ก็ได้ได้ไปติดต่อแม่ค้าไว้แล้วว่าช่วงนี้ รับอยู่พริกเขียวก็โลละสี่สิบบาทเขียวลักษณะนี้นะครับ เขียววันนี้ อ่าโลละโลละสี่สิบบาทแต่ถ้าพริกแดง พริกแดงนะครับผมพริกแดงรับอยู่โลละ โลละห้าสิบบาทแดงเนี้ย เนี่ยแดงเนี้ย โลห้าสิบบาท เขาว่าเขาจะไปส่งเกาะ กอยาวกอยาวครับ เขาจะไปส่งกอยาวมีเท่าไหร่ก็รับหมดเพราะว่าแม่ค้าตรงนั้นเขา ไปรับที่อื่นมาจำนวนเยอะแล้วก็มาแจกจ่ายเขาเรียกว่ามาขยายในตลาดนั้นตลาดนี้ คนละห้าโลสามโลสองโลหลายๆคนตรงนี้ครับ โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ว่า มารายงานว่าปุ๋ย ปุ๋ยหมัก น้ำหมักปลาทะเลผสมกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาตรงนี้ผมมาทดลองกับพริก มันสวยงามนะครับดูแล้วเนี่ย ออกลูกไม่เป็นโรค สวยงามเป็นเม็ด เม็ดก็ไม่เน่า ไม่เน่านะครับไม่เน่าใบเขียวแตก คือพูดง่ายๆ เฉพาะขี้วัวนะครับหมักน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็ดินแบบนี้ดินลูกรังเนี่ยแข็งๆเนี่ย มันก้อน ก้อนขี้วัวขี้วัวก้อนใหญ่ๆเนี่ย ดินที่ไม่มีปุ๋ยนะครับแต่ว่าผมเอาปุ๋ยขี้วัวตรงนี้มาใส่ทำให้คุณภาพของพริกตรงนี้ แตกเม็ด เห็นไหมครับแตกเม็ด นี่สองเดือนประมาณสองเดือนสิบห้าวัน ต้นใหญ่ขนาดนี้แตกมงแตกเม็ดนะครับผม แต่ถ้าแต่ถ้าดินเป็นดิน ถ้าเป็นดินที่เขาเรียกว่าดินที่คุณภาพดีกว่านี้ไม่ใช่ดินลูกรังไม่ใช่ดินเหนียวเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์กว่านี้ผมว่า เอาไปปลูกพริก พริกแล้วไปแล้วก็ไปเจอปุ๋ยผมผมว่าคุณภาพมันน่าจะดีกว่านี้นะครับผมเนี่ยดินลูกรังพวกนี้ มันสามารถดึงพริกพวกนี้ขึ้นเป็นต้นเป็นดอกเป็นลูกขึ้นได้นะครับแล้วก็ลูกดกด้วย ถ้ายังไงก็ เดือนต่อไปผมก็ จะติดตาม แล้วก็ถ่ายทอดว่าคุณภาพปุ๋ยที่ผมทำนะครับปุ๋ยหมักน้ำหมักปลาทะเลตรงนี้ว่า มันจะได้ผลกับพริก ที่อ่อนต่อโรครักษาโรค ว่าให้ให้พริกให้พริกอยู่สวนผมเนี่ยผมก็จะดูว่ามันจะอยู่ได้กี่เดือนผมจะรักษาไม่ให้มันตาย ได้กี่เดือนสูงสุดกี่เดือนห้าหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีตั้งแต่เดือนธันวานะครับปีที่แล้ว นับจากนี้ไปนะครับอันนี้ก็ มกรากุมภา วันที่สิบ มีนานะครับผม สองเดือนสองเดือน สองเดือนครึ่งแล้วครับตอนนี้ ต่อไปก็ผมจะนับหลังจากนี้จากเดือนมีนาไปว่าพริกมันจะอยู่กับผมได้นานขนาดไหนว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มามันจะรักษาขี้วงขี้วัวอะไรตรงนี้จะรักษาต้นพริกได้นานขนาดไหนนะครับผมโอเคถ้ายังไงก็ คอยติดตามผมอีกทีนึงนะครับผม ติดตามผมได้ ปุ๋ยขี้วัวหมักน้ำหมักปลาทะเลนะครับทาง Facebook ติดตามผมได้ กีฬาว่ายน้ำครูจำรัสศูนย์การเรียนรู้เทศบาลปลายพระยานะครับอีกช่องทางหนึ่งติดตามผมได้ใน YouTube นะครับผมปุ๋ย ปุ๋ยทุเรียนจำรัสนะครับผมครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม